นะสวัสดียามช่วงบ่ายโมงนะ
สวัสดีตอนบ่ายโมง15 นาทีนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะนี่คือสภาพหลังจากที่ฝนตกนะผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะนะบวกกับฝนตกเมื่อคืนเนาะนะครับ นี่นะฮะสภาพของนะน้ำที่มันขังอยู่เนาะนะครับ
มีบริการส่งถึงที่เหรอ
มีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยอ้าวเขาทำอะไรกัน
อยู่จากอำเภอวานอน
ใช่ค่ะอยู่ตรงข้ามบขสเลยค่ะ
บขสอยู่ตรงไหนครับอธิบาย
บขสถ้าตรงไปนี่นะคะมันก็จะหนูจะพูดยังไงอ่ะ
อยู่ตรงบขสนั่นแหละอยู่ตรงบขส
บขสซ้ายมือบขสปั๊มน้ำมันเนี่ยเราต้องไปทางไหน
เลยปั๊มน้ำมันใช่ค่ะ
ตรงไปอีกเนาะ
ไปประมาณสัก500 เมตร
500 เมตร
อยู่ซ้ายมือ
อ๋อตรงนั้นเหรอเขาเรียกบขส
ใช่
มาเล่าถึงสินค้าเจ้า มีอะไรมั่ง มีอะไรบ้าง
ตัวนี้นะคะจะมีเครื่องซักผ้านะคะ ตัวนี้เป็นของ LG ที่ 8.5 กิโลนะคะ เพราะว่าผมซื้อสดมาอยู่ที่ราคา 5,900 นะคะ แล้วก็จะมีตู้เย็นของไฮเออร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้ค่ะ ตัวนี้เป็นเงินสดค่ะ
ผ่อนได้
นี่ยายสมรซื้อสดเลย
2 เดือน
โอ้ยผ่อนได้
ผ่อนได้ด้วย
2 เดือนก็ตกเดือนละ500
เสืออยู่ที่
โดยประมาณ
อืม
ถึงขั้นต้อง
ถ้าผ่อนต้องทำยังไงฮะ ถ้าอยากผ่อนนะครับ
ใช้แค่บัตรประชาชนค่ะลูกค้า
เอาเลยเรา
ใบเดียว
ผ่อน
อ๋อบัตรประชาชนใบเดียว
เดี๋ยวลุงจิมมี่จะผ่อนอะไรนะลุงจิมมี่จะผ่อนอะไรนะ
จะไปผ่อนทำไมในเมื่อพี่สมรมีเครื่องทำความเย็นมีตู้เย็นแล้ว
ขอดูหน่อย
ก็ให้แกอัดใส่ถุงมาให้เรา
มีโบรชัวร์ให้ดูด้วยอ๋อขั้นต่ำเดือนเท่าไหร่ฮะ
บริการส่งถึงที่นะฮะสยามชัยอาณาจักรเครื่องไฟฟ้าที่ใหญ่
เดือนละ 890 บาทนะฮะ
เริ่มต้นเดือนละ890 บาท
โบชัวร์อยู่ไหน
ซัมเมอร์นี้นะมีโปรโมชั่นด้วยนะทุกคน
นี่ค่ะบริการส่งถึง
890 บาท โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
ไปกับเสือ
890 บาทก็ผ่อนได้นะฮะ ต่อเดือนนะทุกคนนะครับ โอ้ทีวีจอใหญ่นะครับ
เอามาติดไว้ตรงนี้
และ FC นั่งรอ
ใช่
ร้อนๆนะดูทีวีโอ้นะฮะ
ตื่นเต้นกับทุกคนเอสเสือ
เบอร์โทรอะไรเนี่ย จะติดต่อเบอร์โทรอะไรครับผม
นี่ไงเขามีเบอร์โทรอยู่ข้างล่าง
ไม่มีใช่ไหมคะ
ใบนี้ไม่มี
เสียใจด้วย
ใบนี้ไม่มีเบอร์โทร
คุณไม่มีเบอร์โทร
อ้าวนี่นะครับ
แล้วก็เป็นเบอร์โทรเลยค่ะ
อันนี้ ID ไลน์ร้านหรือ ID
ID พนักงาน
พนักงานครับ
เฮ้ยจริงเหรอID พนักงานเลยนะฮะ ไลน์ไปหาได้
นี่ค่ะ
0641966757 นะฮะ ID ไลน์นะ 01 100 นัด
อันนี้คุยเรื่องงานได้อย่างเดียวนะครับเนาะ เราก็คุยเรื่องสินค้า
เราก็แจกไลน์เลยตอนนี้นะครับ
เอออื่นไม่ได้นะฮะ
แอดเสือสนใจตัวไหนของสยามชัย
คือตอนเนี้ยอยากได้ทีวี
นุหรือนุ
โอ้อยากได้ทีวี
อยากได้ทีวีเปิดช่อง YouTube ของตัวเองดู เพราะดีทีวีเดี๋ยวนี้ดูช่อง YouTube ได้แล้ว
ดูช่อง YouTube ได้
เออ ใช่เนาะนะครับ อยากได้ทีวีนะฮะ
โอ้สนใจไหน
ไม่อยากได้แล้ว
นี่มาอยู่ใกล้เพื่อนนี่
สนใจตัวไหน
มีไอ้นั่นไหมตอนนี้
อะไรไอ้นั่นนะ
พัดลมแบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อ่ะ
พัดลมเหรอคะ
อ๋อพัดลม USB ใช่ไหม
ค่ะจะเป็นพัดลมไอน้ำค่ะ
โอ้ยอยากได้แบบไอ้ที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าน่ะนะ
อ๋อ แบบชาร์จแบต
แล้วมีเครื่องไล่ยุงไหม
ไม่มีค่ะจะส่วนมากจะเป็นแอร์แล้วก็ทีวีนะคะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าตู้เย็น
เครื่องเสียงมีไหมครับ เอา
ลุงจิม เอ๊
จะเอาลงนี่เหรอ เอาลงนี่
เอ๊ะลุงจิมเนี่ย
อยู่ที่ใบตัวเลยใบปลิวเลยค่ะตามนี้เลย
โอ้ตู้เย็น3ประตู ใช่ไหม2ประตูนะก็ผ่อนได้นะ890นะฮะ
ตกลงยายสมอนจะไม่
ไปทุกคน ไปผ่อนกันบัตรประชาชนใบเดียว
ผ่อนแอร์นี่นะ แอร์นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
น้องยืนตรงท้ายรถหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายเป็นปก พี่หมอนพี่หมอน
มาอีกแล้วคืออะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่หมอนพี่หมอนยืนใกล้เพื่อนหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายปก
พนักงานมาอยู่ใกล้ๆกันมาใกล้ๆรถกันพนักงานต้องกล้าออกสื่อเด้อ
ฝนมาเนี่ยฝนมันมาเจ้า
โอเคอ่ะฝนมาแล้วทุกคนฝนมาแล้ว สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสื้อพาไปนะฮะ ตอนนี้ทางร้านสยามชัยก็ได้มาส่งแล้วนะครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะฮะที่มอบให้นะครับทั้งเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ตู้เย็นนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านเช่าแล้วนะฮะ เอาไว้ตรงนั้นแหละด้านข้างห้องน้ำอ่ะ เพราะมันต้องต่อท่อใช่ไหม
ค่ะจะมีไอ้
ระบายน้ำรางเรามีพวกนี้ออกก่อน
เพราะมันต้องต่อท่อนะมันก็ต้องอยู่ข้างห้องน้ำ
ท่อไม่มีปัญหาไม่ได้ต่ออะไรแค่ออกไปตรงนี้
ใส่ยางก็ได้
คะ
ใส่ยางก็ได้อันนี้ใส่ก็ได้บ่ต้องต่อท่อก็ได้
ยายรู้ยายทำเป็น
ครับผม
ยายสมรเขาเป็นเจ้าของโรงงานมาก่อน
ซื้อแค่ท่อมา29 บาท ยายรู้ท่อต่อ นี่นะคะจะให้ไว้ตรงนี้นะคะแต่วันนี้
โอ้ยกเลยตีเลย
นี่นะคะ ท่อมันอยู่ฝั่งไหนคะ
ก็อยู่ฝั่งนี้
ฝั่ง
นี้ใช่ไหม
ขวา
เราจะได้หัน แล้วน้ำมันไม่โอเค อันนี้ปลั๊กตาเราก็ไปซื้อนี่ใหม่ซื้อตัวเสียบสายตาใหม่ นี่นะคะ อันนี้ช่างเขากำลังจะทำให้นะคะ ลวก
โอ้ พอมาอยู่ในบ้านเราแล้วเห็นชัดเลยว่าสวยขึ้นกว่าเดิม <laughs> สีมันเข้ากับกระเบื้องไง นะครับมันสีมันเข้ากับกระเบื้องมากนะฮะมันก็เลยทำให้สวยงามนะฮะ
มาดูว่ามีอะไร แปลกๆอยู่
โอ้นี่นะฮะ สีสวยจริงๆ ป๊อดเห็นไหมทุกคนนะครับแจ่มแจ๋ว
ขึ้นไลน์ก็ไม่บอกนะ
ขึ้นลึกใหญ่ขึ้นลายตั้งแต่จอดรถอยู่บนถนนแล้ว ไม่จอดทำอะไร
ใครจะมาดูค่อยตอน
โอ้ยสมอนชาแนล เป็นแบบสองถังนะฮะทุกคน นะถังปั่น
สมอน
ถังซักแล้วก็
ชุดใหญ่
ถังปั่นหมาดนะฮะโอ้ นะเห็นชัดๆเลยทุกคนอ่ะนะฮะเห็นชัดๆนะครับ โอ้สีสวยนะครับเขาจะลงตู้เย็นแล้วเดี๋ยว ต้องช่วยไหมครับตู้เย็น
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อย่าบอกนะครับว่าเขาสามารถยกตู้เย็น
ยกได้ค่ะ
ด้วยตัวเองคนเดียว ป๊อดนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับเขาจะยกตู้เย็น คนเดียวจริงๆด้วยนะฮะ ต้องปิดประตู
อย่าบอกนะว่าแต่
ป๊อดนะฮะ
นี่นะคะ FC ของแจกคุณเลยนะคะ
<laughs>
โอเคข้างบนเลยค่ะโอเคค่ะวางลงเลยค่ะวาง
อ้าวนะฮะ ทีมงานจากสยามชัยบริการถึงที่
ค่ะ
นะครับแถมยกคนเดียวได้ด้วยนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ตู้เย็นเอาไว้ใส่ครับ ตู้เย็นเอาไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงนี้
ตรงมุมนู้นแหละเนาะพอดีเลย
เอาไว้ตรงมุมเลยนะคะเอากระมัง เอาไว้นั่นไปเลย
ตู้เย็นสีอะไรเนาะ
สี silver
สี silver หรือสีเขาเรียกอะไรสีอะไรสีเงินใช่ไหมฮะ
สมอนจัดชุดใหญ่
สีเงิน
สี silver นะฮะตู้เย็นนะครับสีใกล้เคียงกับเครื่องซักผ้าเนาะ
ยืนกับตู้เย็นให้ยายหน่อย หันหน้ามาหน่อยจะขึ้นปก
โอ้
ไปยืนตรงนี้ก่อน
โอ้โหสีสวยเสียด้วยนะครับ
ยืนฝั่งนู้นจะขึ้นปกนะคะ ยืนฝั่งนู้นก่อนไป
โอเค
นี่ครับ
นะครับ ไอ้พวกใบรับประกันนี่จะอยู่ไหน
คือว่าหันหน้าตู้เย็นก่อนจังทายลูก
ไอ้พวกใบรับประกันนี่จะอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในเครื่อง
อยู่ในตู้เย็นครับอยู่ใน
อยู่ในอุปกรณ์เลยเนาะ
ครับผม
นี่นะคะสวัสดีค่ะสมอชาแนลนะคะตอนนี้ของก็มาส่งเราเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเขาก็มาส่งเนาะมีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้านะคะ FC
สี silver นะตู้เย็นนะครับ
ทันสมัยนะคะ เราเพิ่งมาอยู่ได้ยายเพิ่งมาอยู่ได้กี่วันไม่ถึงยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ เพิ่งได้5 วันเนาะ เดี๋ยวนะปลั๊กไฟนี่น่าจะ
ถอดไอ้นั่นของพี่ออกเลยก็ได้
เอาสีขาวออกแล้วก็เปลี่ยนสลับขั้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าไฟนี่มันเป็น
อันนี้อย่าเพิ่งเสียบนะครับประมาณสัก2 ชั่วโมงค่อยเสียบนะครับ
อ๋อ
ได้แต่หมายถึงว่า
เราจะต้องทำยังไงนะ
ทิ้งไว้ก่อนครับทิ้งไว้ก่อน2
ทิ้งเอาไว้ก่อน
ชั่วโมงครับเพื่อให้
ทิ้งไว้
อ๋อนี่
น้ำยา
ฝานี้นะคะเปิด
นะครับ
มันลงคงที่ครับ
แล้ว
อ๋อ
ไม่งั้นคอมเพรสเซอร์มันจะเสียงดังครับมันจะเสียเร็ว
ฝาต้องเปิดไหม
เพราะว่าตอนที่เราขนส่งมามันก็
มันสะเทือนครับ
มีการสั่นสะเทือนสั่นไหวโยกเอ็นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
การที่จะ ซื้อตู้เย็นมาใหม่แล้วเสียบปลั๊กทันทีเลยนั้นผิดวิธีนะครับผม
ตอนยายไปซื้อทำไมเขาไม่บอก
ใช่ครับ
ต้องขยับไปชิดนู่นได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ให้มันห่างจากปลั๊ก
เราต้องทิ้งตู้เย็นให้นิ่งๆไว้ก่อนอย่างน้อย2 ชั่วโมงเนาะนะครับ
ไปเลยนะคะ
ครับผม
ครับผม
มันจะได้เปลืองพื้นที่อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เข้าไปข้างในพอ
2ประตูสีสวยเลยนะฮะ
มันยังห่างอยู่นะคะ
ยี่ห้อไฮเออร์นะทุกคนนะครับ
อันนี้ให้ ไม่ชิดมากครับมันจะระบายความร้อนไม่ได้
อ๋อทิ้งความห่างจากผนัง
ครับ
ประมาณกี่เมตรเอ้ย
ประมาณสัก 10 เซนครับ
อย่างน้อย10 เซนนะครับหรือประมาณคร่าวๆก็ประมาณ1คืบนะฮะ
ครับผมประมาณนั้นครับ
นะครับประมาณ1คืบเนาะคร่าวๆเนาะนะครับผม
อันนี้ก็เครื่องซักผ้านะคะ ตอนนี้ก็ ไว้แบบนี้น่าจะ ไม่เหมาะนะยายว่าต้องหันข้างไหม เพราะว่าถ้าหันอย่างนี้น้ำมันไม่สะดวกนะคะต้องหันใหม่
หันไปทางไหน จะหันไปทางไหน
หันหน้าตู้ไอ้นี่ให้ยายใหม่
อันไปไหนครับ
หันหน้ามาทางนี้ค่ะน้ำมันถึงจะลงไปทางนี้ได้นะคะหันอย่างนี้น้ำมันจะไปยังไงคะ
อ๋อทาง ได้ครับ
นี่มันต้องหันหลังไปใส่ฝั่งนู้นนะคะ
อืม
เครื่องซักผ้าน้ำมันถึงจะได้ไปนะคะ หันแบบนี้ท่อน้ำมันอยู่ฝั่งนี้มันจะไปน้ำไม่ได้เราต้องไปซื้อข้อต่อมาอีกนะถ้ามันสั้นถ้ามันยาวก็ไม่ต้องซื้อมันปล่อยลงไปในห้องน้ำได้เลย
อืม สยามชัยบริการดีมากนะฮะ มาส่งถึงที่
นี่ค่ะ
นะพร้อม
ใช่ค่ะหันอย่างนั้นแล้วก็เอาท่อลงแบบ ได้ใช่ไหมมันถูกทางถ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่นะคะ
การบริการหลังการขายนะฮะต้องเรียกว่าอย่างนี้เลยนะครับผม
โอเค
อ่ะสีสวยทั้งคู่นะครับ
แล้วเรื่องน้ำล่ะคะถ้าเราจะต่อ
เอ๊ะหรือว่าเราจะหันตู้เย็นมาทางนี้ดีไหม
ไม่ต้องได้
ยังไงนะครับ
นี่หันมาหาเราอะ
ได้ หันหน้ามาทางนี้ได้ไหมว่า
ใช่ไหมเพราะเราคงไม่เดินไปเปิดตู้เย็นหน้าห้องน้ำไงเราก็หันมาทางนี้เลย
หันไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
เอออย่างนี้ดีกว่า
แต่เครื่องซักผ้าถูกแล้ว
ถูกแล้วนั่นแหละทั้งคู่หันมาหาตัวเรา
ไม่อันนี้ถูกแล้ว
ก็นั่นแหละหมายถึงว่าทั้งตู้เย็นทั้งเครื่องซักผ้าหันมาหาตัวเราไม่ได้หันไปทางประตูห้องน้ำ
อันนี้ต้องไปซื้อสายมาเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
ซ้ายเลยครับ
สายน้ำนี่แหละอย่าให้มันเด้งออกเผื่อมันลืมมันจะ
ก็ได้
เด้งออกมาข้างหลัง มันจะบ้านจะเปียกมันต้องทำงานหนักอีก
อืม เหมาะเลยนะครับ
สายไฟ
เหมาะเลย
สายไฟต้องพ่วงอีก
ก็ต้องซื้อ
โยง
ปลั๊กไฟมาพ่วงเพิ่ม
ไม่สายมีแล้วซื้อแต่ปลั๊กตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
มาเสียบตรงนี้เป็นสามตาใช่ไหมคะนี่ โอ้ยตรงนี้เป็นสามตา
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันใช้สามตาหมด
สามตาตรงนู้นเป็นสองตาก็ได้
อืม
เป็นสองขานะ
ไอ้ใบรับประกันเดี๋ยวนะอยู่ไหนเนาะ
อยู่ในนี้
นะ
โอ้ย
เออนะใบรับประกันเอาไว้ข้างบนเนาะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวรับประกันก็เก็บไว้ดีๆนี่นะคะ
เออ
น้องเขาก็มันขยับ น้องก็จะทำให้มัน
พื้นที่มัน พื้นมันเอียง
อ๋อพื้นไม่เรียบใช่ไหมครับ
อันนี้ทำไมมันขรุขระ
อ๋อ พื้นบ้านมันไม่ค่อยเรียบนะฮะพนักงานก็
อันนี้มัน
ดูแลอย่างดีนะฮะ
อ๋อมันไม่มีสปริงอันนี้มันแค่วางไว้เฉยๆเหรอ
หาอะไร มาหนุนให้เนาะ
ครับผม
รุ่นของยายมันมีสปริงนะ
อ๋อนี่ไม่มี
เปิดขึ้นมามันก็อัตโนมัติอันนี้มันไม่มี
ถ้าเป็นพวกไฮเออร์จะเป็น
ใช่
LG มันจะถอดเปิดถอดได้
ไม่อันนั้น ของยายก็ LG แต่อันนี้มันเปิดแล้วมันค้างอยู่
โอ้ เซอร์ไพรส์อยู่ตรงนี้
ขอถ่ายรูปรับสินค้าหน่อยครับ
นี่
เซอร์ไพรส์อยู่ตรงนี้นะฮะมีของแถมนะครับ
มีของแถมด้วยนะคะ
อ้าว
นี่นะคะ
มีของแถมด้วยนะฮะ
ครับผมขอถ่ายรูปรับสินค้านะครับ
โอเคค่ะ
นะครับยายสมรเอากล้องมานะครับตอนนี้ก็ยายสมรทำพิธีนะครับรับของแล้วนะฮะเนื่องจากว่า
โอเคครับหนึ่งสองสาม
มีของแถมด้วยนั่นเองนะฮะ
วันนี้หน้าสด
โอเคครับขอเครื่องซักผ้าด้วย
ไปยัง วันนี้หน้าสดนะคะ
ครับผมหนึ่งสองสาม โอเคครับผมเรียบร้อย
โอเค